เมื่อแก้วตาใช้ไม้พายฟาดไปที่ศีรษะของน้ำผึ้งจนทำให้น้ำผึ้งค่อยๆจมลงไปในน้ำ นั่นจึงทำให้แก้วตามั่นใจแล้วว่าน้ำผึ้งต้องตายอย่างแน่นอน พินกับแคนออกตามหาน้ำผึ้งจนพบร่างของน้ำผึ้งนอนสลบอยู่ริมสระบัว เป็นจังหวะที่เบิร์ดกับใบหยกมาเจอเข้าพอดี เลยช่วยกันพาน้ำผึ้งมาส่งยังโรงพยาบาล พินกับแคนรีบพากันเข้ามาดูอาการน้ำผึ้งทันที พินเข้าไปเยี่ยมน้ำผึ้งด้วยความเป็นห่วง น้ำผึ้งเมื่อฟื้นขึ้นมา พินก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำร้ายน้ำผึ้ง ความทรงจำของน้ำผึ้งในอดีตกลับมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เธอหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีต จึงได้รู้ว่าแก้วตานี่แหละทำร้ายและลักพาตัวลูกสาวของเธอไป น้ำผึ้งยิ่งนึกภาพเรื่องราวในอดีตก็ยิ่งย้อนกลับเข้ามา น้ำผึ้งจึงร้องออกมาว่า อย่าเอาลูกของเธอไป อย่าทำร้ายเธอ พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พินได้ฟัง ว่าเธอถูกน้ำผึ้งทำร้าย ระหว่างที่ไปเก็บบัว พินได้ฟังก็เริ่มสงสัยว่าที่น้ำผึ้งบาดเจ็บในครั้งนี้ ต้องเป็นฝีมือของแก้วตาเป็นแน่ พินจึงคิดที่จะเอาผิดแก้วตา ส่วนแก้วตาที่คิดว่ากำจัดน้ำผึ้งได้แล้ว จึงกลับไปทวงถามเงินที่ได้จากการขายเครื่องเพชรจากราตรี แก้วตาขอเงินที่เหลือคืน แต่ราตรีกลับนำเงินไปใช้เล่นพนันจนหมดตัวทำให้ทั้งคู่เกิดแตกคอกันและมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ราตรีเป็นต่อ เธอเข้าข่มขู่ว่าแก้วตาน่ะเป็นคนเอาหินเข้าทุบหัวน้ำผึ้งและเป็นคนสลับลูกของน้ำผึ้งด้วย ราตรีที่ถือไพ่เหนือกว่าเพราะกุมความลับของแก้วตาอยู่ ทำให้แก้วตาคิดกำจัดราตรีด้วยอีกคน ราตรีที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกฆ่าปิดปาก จึงหาทางหนี แก้วตาวิ่งตามราตรีออกมา ราตรีรีบขึ้นรถเตรียมจะปิดประตู แต่แก้วตาเข้ามาดึงประตูเพื่อรั้งราตรีเอาไว้ แก้วตาตวาดเสียงดัง บอกราตรีให้ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ แต่ราตรีกลับไม่ยอมลง ขืนลงไปต้องตายแน่ สองคนต่างยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่อย่างนั้น จนสุดท้ายราตรีก็ปิดประตูได้ เตรียมจะขับหนี แต่แก้วตาก็มาขวางหน้ารถเอาไว้ พร้อมกับชักปืนออกมาข่มขู่ราตรีตกใจมาก แก้วตาเล็งปืนไปที่ราตรีคิดจะฆ่าให้ตาย แต่กระสุนกลับโดนแค่ไหล่ของราตรีเท่านั้นทำให้ราตรีสามารถขับรถหนีออกไปได้ หลังจากน้ำผึ้งได้เล่าเรื่องราวในอดีตที่เธอจำได้ทั้งหมดให้กับพินได้ฟังว่าลูกของเราน่ะจริงๆแล้วเป็นผู้หญิง และแก้วตาเป็นคนลักพาตัวลูกของเราไป ทำให้พินเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้น ว่าน้ำผึ้งถูกทำร้าย และคืนนั้นก็มีคนเอากล่องมาวางไว้ที่หน้าห้อง พร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่ง ที่พินเข้าใจว่าเป็นลายมือของน้ำผึ้ง ซึ่งน้ำผึ้งก็ยืนยันว่า เธอไม่ได้เป็นคนเขียน และนั่นไม่ใช่ลายมือของเธอ ข้อความในจดหมายที่น้ำผึ้งเขียนทิ้งไว้ เพราะน้ำผึ้งบอกว่า เธอจำได้ว่าเธอมีลูกสาว และแคนจะเป็นลูกใคร พินจึงต้องสืบหาความจริงเรื่องนี้ด้วยตัวของพินเองให้ได้ ส่วนพิมพาก็ตกใจและเป็นกังวลอย่างมาก หลังจากที่รู้ว่าแคนกับแพรพลอยถูกจับไปขังไว้ยังตึกร้าง พิมพาที่เป็นห่วงความปลอดภัยของแพรพลอยก็เกิดสติแตกร้องไห้อย่างหนัก เพราะเป็นห่วงลูกสาวมาก อิทธิจึงพยายามปลอบใจพิมพาว่าลูกจะต้องปลอดภัย และเขาจะตามหาน้องแพรให้เจอให้ได้ แคนและแพรพลอยถูกแก้วตาจับมาขังไว้ เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองกับอิทธิให้นำเงินมาเพื่อแลกเปลี่ยนชีวิตของแคนกับแพรพลอย อิทธิกับพินที่เป็นห่วงแคนกับแพรพลอยเป็นอย่างมาก จึงบุกไปยังตึกร้างเพื่อช่วยชีวิตเด็กทั้งสองคน พินกับอิทธิต่างแยกย้ายกันออกไปตามหา จนพินได้เข้าต่อสู้กับคนร้าย แต่แล้วคนร้ายกลับพาแคนกับแพรพลอยหนีเข้าไปในป่า อิทธิได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้นำทีมช่วยกันออกตามหา เบิร์ตเองก็มาช่วยพินตามหาด้วยกันอีกแรง พินที่ต่อสู้กับคนร้ายทำให้พินได้รับบาดเจ็บ ส่วนราตรีที่แค้นจึงคิดจะฆ่าแพรพลอยและแคนไปซะ เรื่องทุกอย่างจะได้จบ แต่แก้วตากลับไม่คิดที่จะฆ่าแคนกับแพรพลอยเหมือนกับราตรี เมื่อเห็นแคนกำลังจะถูกยิง แก้วตาจึงเข้าไปเอาตัวเข้าไปปกป้องแคนเอาไว้ จนตัวเธอนั้นถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส แพรพลอยและแคนต่างร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ส่วนราตรีที่คิดจะหนีออกจากนอกประเทศ ก็ถูกตำรวจสกัดดักจับ และถูกวิสามัญฆาตกรรมจนเสียชีวิต น้ำผึ้งดีใจที่รู้ว่าแพรพลอยเป็นลูกของเธอ อิทธิพาแก้วตามารักษายังโรงพยาบาล และได้ให้ปากคำกับตำรวจเรื่องของแก้วตา แก้วตาที่รู้ว่าตัวเองทำผิดเอาไว้มาก ก่อนตายเธอจึงตัดสินใจบริจาคดวงตา อิทธิกับพิมพานำศพของแก้วตาไปทำพิธี อิทธิกับพิมพามาหาพินที่บ้าน เพื่ออยากให้พินช่วยพูดกับแคนให้ยอมรับความจริงว่าแคนน่ะเป็นลูกชายของอิทธิกับพิมพา พินจึงบอกให้แคนเข้าใจว่า ถึงต่อให้แคนจะเป็นลูกของอิทธิ แต่เขาก็ยังรักแคนเหมือนลูกแท้ๆจริงเสมอ ในที่สุดพินก็ได้ผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาจากแก้วตา พินได้กลับมามองเห็นอีกครั้ง ทั้งแคนและน้ำผึ้งต่างดีใจมากที่พินกลับมามองเห็นได้อย่างเหมือนคนปกติแล้ว พร้อมกันนี้ พินยังถือโอกาสนี้นำเส้นผมของแพรพลอยมาตรวจสอบ DNA ด้วย จนพบว่า แพรพลอยคือลูกสาวของเขากับน้ำผึ้งจริงๆอย่าง 100% ส่วนแคนที่ตอนแรกยังทำใจไม่ได้เรื่องของอิทธิคือพ่อที่แท้จริงของเขา อิทธิจึงพยายามทำให้แคนรับรู้ว่าเขารักแคนมากและเอ็นดูแคนไม่ต่างจากพินเลย จนแคนเริ่มเข้าใจและยอมรับอิทธิเป็นพ่อ ทั้งพิมพาและอิทธิต่างมองแคนด้วยความเอ็นดูและดีใจที่ได้แคนมาเป็นลูก โดยเฉพาะพิมพาที่เอ็นดูแคนมากเป็นพิเศษ อิทธิกับพิมพาได้แคนลูกชายกลับคืนมาอยู่ในอ้อมอกของพวกเขา แพรพลอยก้มลงกราบอิทธิกับพิมพาที่เมตตาเลี้ยงดูเธอเป็นอย่างดี ก่อนที่แพรพลอยจะโผล่เข้าไปกอดอิทธิกับพิมพาด้วยความซาบซึ้งที่ทั้งสองคนเอ็นดูเธอเหมือนอย่างลูกแท้ๆ สองครอบครัวได้กลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตารักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดี น้ำผึ้งกับพินต่างดีใจมากที่รู้ว่าแพรพลอยคือลูกที่แท้จริงของพวกเขา แพรพลอยเองก็ดีใจเช่นกัน ในที่สุดพินกับน้ำผึ้งก็ได้พาแพรพลอยกลับมาอยู่ด้วยกัน น้ำผึ้งนำแหวนวงนั้นที่พินเคยให้เธอมอบให้กับแพรพลอยด้วย สุดท้ายพวกเขาก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง เป็นครอบครัวที่อบอุ่น คอยดูแลซึ่งกันและกันให้มีความสุขตลอดไปชั่วนิรันดร จบบริบูรณ์ หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไป ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ